สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง ในเดือนกันยายนปี 2021 คลิปที่หญิงสาวเจ้าของคลินิกเสริมความงามรังแกลูกค้า ก่อให้เกิดกระแสวิจารณ์อย่างรุนแรง หลังจากผู้หญิงคนหนึ่งทำศัลยกรรมแล้ว เธอไม่พอใจในผลลัพธ์ จึงไปเรียกร้องสิทธิ์ที่คลินิก แต่กลับถูกพนักงาน3คนกักตัวไว้ในห้องเล็กๆ เกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังเรื่องนี้ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ในปี 2020 เฉาอานเห็นโฆษณาของคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง หลังจากหาข้อมูลคร่าวๆแล้ว ก็ตัดสินใจไปทำตาที่นั่น คลินิกอยู่ในเมืองจีหนาน มณฑลซานตงของจีน ชื่อว่าคลินิกเสริมความงามฉีเย่ ในวันที่ 1 มิถุนายนปี 2020 เฉาอานบินไปจีหนานเพื่อทำศัลยกรรม แต่หลังจากผ่าตัดแล้ว เฉาอานไม่พอใจกับผลลัพธ์ เพราะผ่านไปกว่าครึ่งปีแล้ว ตาก็ยังบวมอยู่ ดังนั้นในวันที่ 9 มีนาคมปี 2021 เฉาอานจึงไปที่คลินิกฉีเย่อีกครั้ง เพื่อขอให้ทางคลินิกคืนเงิน แต่เห็นได้ชัดว่าคลินิกไม่ยอม เฉาอานจึงร้องเรียนไปที่สมาคมผู้บริโภคแห่งประเทศจีน ด้วยเหตุนี้คลินิกฉีเย่จึงถูกตัดคะแนน 2 คะแนน จากนั้นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นเฉาอานถูกพนักงาน 3 คนของคลินิก กักตัวไว้ในห้องเล็กๆในคลินิก เฉาอานตกใจและหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อจะแจ้งความ แต่กลับถูกแย่งโทรศัพท์ไป
你扣我2分，
你这是啥意思？
你扣了我2分，
不是，然后呢？
把录好视频哈，他自己录音呢。你扣了我2分，
把他手机拿走不行吗？
拿他手机走，你成了抢人家东西了，咱不拿人手机，咱跟人好好聊。亲爱的客户，你想怎么处理？你扣我2分，你怎么弄吧？
不是，为啥拿我手机啊？您这个架势我就有点害怕了。
我涂护手霜，
这警察刚走，哎，
我涂护手霜，你害怕？
我害怕，我还是报警吧。
你报啥警啊？
我害怕。
你报什么警啊？
คนที่สวมชุดกระโปรงสีขาวที่อยู่ในคลิป คือเจ้าของคลินิกฉีเย่ชื่อเหลียวหมิงหมิง เป็นตัวละครหลักของเหตุการณ์นี้ ในระหว่างนั้นหมิงหมิงยังให้พนักงานถ่ายคลิปไว้ตลอด
因为你长得丑，所以你做什么都不好看，知道吗？录好了，录好了哈。
落着呢，落着呢。
หมิงหมิงจงใจพูดกับเฉาอานว่า ฉันว่าเธอทำยังไงก็ไม่มีทางสวยขึ้นหรอก เพราะว่าเธอหน้าตาไม่ดี จากนั้นก็พูดข่มขู่ว่า เธอคิดว่าเธอหาเรื่องมาให้ฉัน แล้วฉันจะยอมให้เธอมีชีวิตรอดไปจากจีนานได้หรอ
你眼睛不能这样偷着乐吧，要点脸吧，你要点脸吧，行吗？
因为您能别这样吗？
你觉着你给我造成麻烦了，我会让你活着离开济南吗？
摸摸他身上有别的录音设备吗？站起来。
เพื่อป้องกันไม่ให้เฉาอานอัดเสียงหมิงหมิงยังค้นตัวเฉาอานอย่างผิดกฎหมาย แล้วยังทำพฤติกรรมที่ไม่ดีด้วยหมิงหมิงตะคอกว่าเธอเชื่อไหมว่าฉันจะถอดเสื้อผ้าของเธอแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้ครอบครัวของเธอเชื่อไหมว่าฉันจะให้คนจับเธอเข้าคุกถ้ายังอยู่ในจีหนานก็ไม่มีใครกล้ายุ่งกับฉันหลังจากนั้นหมิงหมิงให้พนักงานสองคนเฝ้าประตูไว้แล้วถามเฉาอานว่าจะจัดการยังไงเฉาอานที่กำลังตกใจจึงบอกว่าฉันไม่จัดการอะไรแล้วหมิงหมิงจึงบอกว่างั้นก็มาลงชื่อในข้อตกลงกันดีกว่า
守住帘子，王可欣，守住门哈，别让人过来。想怎么解决？想怎么解决？
我不解决了，
不解决了。
我感觉医院太狠。
行，来签协议。
เนื่องจากเกรงว่าเฉาอานจะไปแจ้งความทีหลังหมิงหมิงจึงพูดขู่ว่าไม่ว่าเธอจะไปไหนฉันจะตามไปทุกที่
你想想，我能让你好过？一会儿你去哪个车站买票？你走哪我跟你到哪。一会儿你去车站买票的时候，别去厕所，小心点。
เฉาอานอยากได้โทรศัพท์คืนหมิงหมิงกลับบอกว่าให้โทรไปที่สมาคมผู้บริโภคถ้ามีคำไหนที่ทำให้เธอไม่พอใจเฉาอานจะต้องเสียใจในภายหลัง
你能把我手机给我吗？
给你们签完协议，给市场监管局打电话，打完电话我再给你。有一个字儿说的让我不满意，大耳巴子就他妈照你脸上扇，知道吗？
หลังจากถูกบังคับให้ลงชื่อในข้อตกลงหมิงหมิงยังข่มขู่เฉาอานอีกว่าห้ามพูดมั่วๆ
在济南，如果被人套上麻袋，扔到路边走一遍，就是你他妈自己找的。
คงมีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่พอใจผลลัพธ์จากการศัลยกรรมแล้วไปร้องเรียนกับคลินิกที่ให้บริการแต่เชื่อว่านี่คงเป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้เห็นภาพที่เราเล่าไปข้างต้นคลิปที่ยาว 7 นาทีกว่าคลิปนี้ถูกโพสต์ลงบนอินเทอร์เน็ตในคืนวันที่ 6 กันยายน ปี 2021 หลังจากโพสต์ได้ไม่นานก็ขึ้นเทรนด์ทันทีแต่วันที่ 6 กันยายนล่วงเลยจากตอนที่เฉาอานถูกคุกคามมาแล้วเกือบครึ่งปีทำไมผ่านไปครึ่งปีแล้วจู่ๆถึงมีคลิปออกมาแล้วโทรศัพท์ของเฉาอานก็ถูกแย่งไปแล้วไม่ใช่หรอแล้วใครเป็นคนถ่ายคลิปนี้ประเด็นนี้คงต้องเล่าถึงตัวละครสำคัญคนที่สองของเรื่องนี้เฉาซุนอดีตพนักงานของคลินิกฉีเย่ ในคืนวันที่ 6 กันยายนปี 2021 account เวยปัวที่ชื่อเสี่ยวโอแห่งฉีเย่เมืองจีหนาน ได้เผยแพร่คลิปนั้น มีการยืนยันตัวตนในเวยปัวว่า เป็นคนวงในของเหตุการณ์เรียกร้องสิทธิ์จากคลินิกเสริมความงามในจีหนาน ภายหลังชาวเน็ตพบว่าเฉียวโอไม่ใช่ใครอื่น เธอก็คือเฉียวซุน อดีตพนักงานของคลินิกฉีเย่ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปนี้ ในคลิปนอกจากเฉาอานที่เป็นผู้เสียหาย ยังมีพนักงานอีก 3 คน คนหนึ่งคือหมิงหมิง เจ้าของคลินิกฉีเย่ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุหลัก คนหนึ่งคือเฉาซุนที่ถ่ายคลิป อีกคนก็คือนางสาวฉุยหุ้นส่วนคลินิก เฉาซุนเล่าว่า เธอทำงานที่คลินิกฉีเย่มาได้ระยะหนึ่งแล้ว ถือว่าเป็นพนักงานเก่าแก่ แต่มักจะถูกค้างเงินเดือน ในเดือนพฤษภาคมปี 2021 เฉาซุนขอลาออกและขอให้หมิงหมิงเคลียร์เงินเดือนที่ค้างให้ด้วย ในวันที่ 30 มิถุนายน หมิงหมิงเรียกเสี่ยวซุนไปหา แล้วขู่ว่าถ้าไม่มาทำงานก็จะทำให้เสี่ยวซุนอยู่ในจีหนานไม่ได้ แล้วจะแพร่ข่าวลือของเสี่ยวซุนไปถึงบ้านเกิดด้วย ในวันที่ 2 กรกฎาคม เสี่ยวซุนไปหาหมิงหมิง ตอนนั้นหมิงหมิงกำลังประชุมอยู่ หมิงหมิงสั่งสอนเสี่ยวซุนต่อหน้าพนักงานทุกคน จากนั้นก็ลากเธอเข้าไปในห้องทำงาน แล้วหมิงหมิงกับแฟนหนุ่มก็รังแกเฉียวซุน ภายหลังเฉียวซุนไปแจ้งความ ตำรวจระบุว่าเฉียวซุนบาดเจ็บเล็กน้อย ในวันที่ 5 กันยายน หมิงหมิงไปหาเฉียวซุนอีกครั้ง บอกว่าถ้าไม่ยอมความ เธอก็ต้องไปจากจีหนาน ไม่อย่างนั้นก็จะตามแก้แค้นเธอ เมื่อทนไม่ไหว ในคืนวันที่ 6 กันยายน เฉียวซุนจึงเผยแพร่คลิปนั้น เฉียวซุนยังบอกอีกว่า หมิงหมิงมีอารมณ์รุนแรง ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ หลายๆ คนในคลินิกต่างก็กลัวเธอ เฉียวซุนบอกว่าแต่ไหนแต่ไรมา หมิงหมิงติดนิสัยชอบถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน นอกจากถ่ายคลิปแล้วยังถ่ายภาพส่วนตัวด้วย ถ้าเกิดเรื่องกับเธอและเฉียวอาน จะต้องเกี่ยวข้องกับหมิงหมิงแน่นอน อีกจุดประสงค์หนึ่งที่หมิงหมิงถ่ายคลิปไว้ ก็เพื่อนำไปตัดต่อด้วยเจตนาร้ายในภายหลัง เพื่อสร้างภาพให้ผู้เสียหายกลายเป็นเมียน้อยหรือไม่ก็หัวขโมย เฉียวซุนเคยถูกคุกคามเช่นกัน จนไม่กล้าออกไปไหนถึง 2 เดือน กลางคืนก็นอนไม่หลับ แล้วคลิปที่ทุกคนเห็นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง หมิงหมิงยังมีคลิปแบบนี้อีกเยอะ ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ของผู้คน หมิงหมิงก็ไม่ได้นิ่งเฉย ในวันที่ 7 กันยายน เธอโพสต์ชี้แจงไว้ในหน้าเวยปัวทางการของคลินิกเสริมความงามฉีเย่ว่าเฉียวอานเป็นหนึ่งในแก๊งที่ชอบสร้างปัญหาทางการแพทย์ ในคำชี้แจงหมิงหมิงบอกว่าเฉาอานเป็นพวกที่ชอบสร้างปัญหาทางการแพทย์1 สัปดาห์ก่อนจะเกิดเรื่องในคลิปเฉาอานก็เคยไม่พอใจผลลัพธ์จากการเสริมจมูกแล้วเรียกร้องเงินชดเชยจากคลินิกอื่นไปได้ 35,000 หยวนหรือประมาณ 184,000 บาท 1 สัปดาห์ต่อมาเธอก็มาที่คลินิกฉีเย่เพื่อจะเรียกร้องเงินอีกจึงได้เกิดภาพเหตุการณ์ในคลิปแล้วยังบอกอีกว่าเฉาอานเคยขอให้คลินิกฉีเย่จ่ายเงินชดเชยแบบไร้เหตุผลจำนวน 50,000 หยวนหรือประมาณ 263,000 บาทตอนแรกทางคลินิกก็เจรจากันดีๆแต่เฉาอานไปแจ้งความด้วยเจตนาที่ไม่ดีนอกจากนี้หมิงหมิงยังเน้นย้ำว่าเฉาอานก็เป็นแพทย์ด้านความงามเช่นกันคลิป1 นาทีที่แชร์กันในอินเทอร์เน็ตเป็นคลิปที่ตัดต่อมาด้วยเจตนาไม่ดีเพื่อโจมตีร้านสาขาใหม่ของหมิงหมิง และยังบอกด้วยว่าคลิปต้นฉบับมีความยาวประมาณ9 นาทีซึ่งเธอได้มอบให้ตำรวจแล้วความจริงใกล้จะปรากฏแล้วหมิงหมิงอาจจะคิดว่าเฉาอานกลัวเธอและไม่กล้าออกมาตอบโต้ในเรื่องนี้จึงพูดเหน็บแนมแซงทำให้ตัวเองดูบริสุทธิ์เพื่อให้อีกฝ่ายกลัวและถอยไปเองเราขออธิบายเพิ่มเติมก่อนว่าคลิปที่เผยแพร่ออกมาในตอนแรกมีความยาวแค่นาทีกว่าๆแต่คลิปที่เรานำมาให้ทุกคนดูในตอนต้นมาจากคลิปเต็มที่ยาว7 นาทีส่วนคลิปต้นฉบับ9 นาทีที่หมิงหมิงพูดถึงเรายังไม่เคยเห็นเลย เรื่องราวยังคงเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องเพียงไม่นานชาวเน็ตที่ทำตัวเป็นนักสืบก็พบสิ่งที่ต้องสงสัยว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ในวันที่ 16 มีนาคมปี 2021 ตอนบ่ายโมงสถานีวิทยุจีหนานได้รายงานถึงข้อพิพาทเรื่องนี้คู่กรณีสองฝ่ายก็คือเฉาอานกับหมิงหมิงจากรายงานข่าวเฉาอานบอกว่าจุดประสงค์ที่เธอไปทำตาก็เพื่อลดอาการบวมของดวงตาแต่หลังจากผ่าตัดแล้วตาสองชั้นกลับบวมมากกว่าเดิมเมื่อเปรียบเทียบภาพก่อนและหลังทำก็ดูออกเลยว่าเฉาอานไม่ได้พูดเท็จทางคลินิกอธิบายว่าอาการบวมนี้ยังอยู่ในช่วงฟื้นฟูไม่ได้เป็นเพราะการผ่าตัดล้มเหลวแต่ตอนที่เฉาอานไปเรียกร้องสิทธิ์การผ่าตัดก็ผ่านไปมากกว่า9 เดือนแล้ว นอกจากนี้สถานีโทรทัศน์ซันตงได้รายงานว่าในวันสิทธิผู้บริโภคสากลปี 2021 มีสุภาพสตรีที่ใช้นามแฝงว่าเฉาจิ้งได้ร้องเรียนบริษัทจีหนานหยวนฉุนเมดิคอลบิวตี้จำกัดเฉาจิ้งบอกว่าเธอจ่ายเงิน 29,800 หยวนหรือประมาณ 157,000 บาทเพื่อเสริมจมูกที่คลินิกหยวนฉุนแต่หลังผ่าตัดจมูกกลับเบี้ยวและเช่นเดียวกันคลินิกหยวนฉุนเชื่อว่าไม่ได้เป็นเพราะการผ่าตัดล้มเหลวแต่ก็บอกว่าจะผ่าตัดซ่อมให้เฉาจิ้งถ้าหลังจากผ่าตัดซ่อมแล้วยังไม่พอใจก็จะคืนเงินหรือจ่ายเงินชดเชย จากรายงานข่าวนี้ชาวเน็ตสังเกตเห็นว่าการแต่งกายและหน้าตาของเฉาจิ้งคล้ายคลึงกับเฉาอานไม่รู้ว่าเป็นตามที่หมิงหมิงบอกหรือเปล่าว่าก่อนหน้านี้เฉาอานเคยเรียกเงินชดเชยจากคลินิกแห่งอื่น 35,000 หยวนหรือประมาณ 184,000 บาท เคยมีนักข่าวติดต่อไปที่คลินิกหยวนชุนเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ทางคลินิกหยวนชุนบอกว่าเรื่องนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าไม่อยากเปิดเผยข้อมูลมากเกินไป ในวันที่ 8 กันยายน ปี 2021 ภายใต้แรงกดดันจากเสียงวิจารณ์ตำรวจจีหนานได้ออกประกาศชี้แจงว่าหมิงหมิงถูกเรียกตัวมาสอบปากคำตามกฎหมายแล้วกำลังอยู่ในระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม ในวันที่ 10 กันยายนผู้เสียหายเฉาอันได้ออกมาตอบโต้ในเรื่องนี้เป็นครั้งแรกทางเวยปัวเธอบอกว่าหลังจากคลิปถูกเผยแพร่แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจีหนานเคยติดต่อมาหาเธอแต่เธอไม่กล้าไปเหยียบจีหนานจริงๆเธอไม่ใช่คนจีหนานแล้วก็ไม่มีหลักฐานด้วยดังนั้นหลังจากถูกคุกคามเธอจึงไม่ได้แจ้งความก่อนเกิดเหตุการณ์เธอสังหรณ์ใจว่าจะเกิดเรื่องจึงไปแจ้งความไว้แล้วและร้องเรียนต่อสมาคมผู้บริโภคสองหน่วยงานนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่หน่วยงานละ2 คนไปช่วยไกล่เกลี่ยที่คลินิกฉีเย่แต่นึกไม่ถึงว่าพอเจ้าหน้าที่กลับไปแล้วก็เกิดภาพที่ทุกคนได้เห็นในคลิปในตอนนั้นเฉาอานเคยพยายามหนีหลายครั้งแต่ก็หนีไม่พ้นในคลินิกมีพนักงานเยอะมากช่วงเวลาหลังจากนั้นเธอก็มีอาการหวาดผวาจนเป็นโรคซึมเศร้ามาถึงตอนนี้ส่วนเรื่องที่บอกว่าเธอเรียกค่าชดเชยจากคลินิกและสร้างปัญหาทางการแพทย์เฉาอันบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องที่ทางคลินิกแต่งขึ้นมาเองชีวิตนี้เธอเคยไปจีหนานแค่2 ครั้งครั้งแรกคือตอนที่ไปผ่าตัดอีกครั้งคือไปเจรจากับคลินิกฉีเย่เธอบอกว่าถ้าฉันสร้างปัญหาทางการแพทย์ฉันจะเดินทางไกลไปเรียกเงินชดเชยเพียงลำพังอย่างนั้นหรอถ้าเป็นการสร้างปัญหาทางการแพทย์ฉันจะพกโทรศัพท์ไปแค่เครื่องเดียวแล้วยังโดนพวกคุณแย่งไปอีกงั้นหรอถ้าเป็นการสร้างปัญหาทางการแพทย์พอถูกพวกคุณคุกคามแล้วจะไม่กล้าแจ้งความงั้นหรอถ้าเป็นการสร้างปัญหาทางการแพทย์ฉันจะยอมเอาใบหน้าของตัวเองมาแลกเพื่อเรียกเงินชดเชยจากพวกคุณงั้นหรอเฉาอานบอกว่าคุณบังคับให้ฉันลงชื่อในหนังสือไกล่เกลี่ยแล้วยังใส่ร้ายว่าฉันสร้างปัญหาทางการแพทย์อีกมันช่างน่าตลกจริงๆ ต่อมาเฉาอานได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่าตำรวจได้ตรวจสอบคลิปวิดีโอว่าเป็นของจริงหรือเปล่าและผ่านการตัดต่อหรือไม่แล้วก็ไม่พบร่องรอยของการตัดต่อในวันที่ 9 กันยายนตำรวจจีหนานได้ออกประกาศติดตามผลว่าผู้ต้องสงสัยหมิงหมิงถูกควบคุมตัวตามกฎหมายแล้วส่วนนางฉุยและเฉาซุนก็ถูกควบคุมความประพฤติตามกฎหมายแต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น หลังจากเกิดเรื่องได้ไม่กี่วัน คลินิกฉีเย่ก็ประกาศปิดทำการ ประตูปิดสนิท แล้วที่นี่ก็กลายเป็นจุดถ่ายรูปที่ชาวเน็ตพากันมาเช็คอิน หลายคนยืนอยู่หน้าประตู แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สดอยู่ตลอด คนที่มายังคลินิกฉีเย่ในช่วงนั้น นอกจากคนที่เกาะกระแสแล้ว ยังมีลูกค้าคนอื่นๆที่มาเรียกร้องสิทธิ์ นางสาวว่านก็เคยมาผ่าตัดทำตาที่คลินิกฉีเย่แต่หลังจากตัดไหมแล้วตาก็มีอาการผิดปกติ แพทย์วินิจฉัยว่ากระจกตาของเธอได้รับความเสียหายทำให้มองเห็นภาพซ้อน เธอมาเรียกร้องสิทธิ์3ครั้งแล้ว แต่ทางคลินิกก็บอกปัดไปทุกครั้ง ไม่หาวิธีการแก้ไขใดๆเลย ขณะที่ทุกคนร่วมกันแอนตี้คลินิกนี้ ก็มีคนตรวจสอบข้อมูลการดำเนินกิจการตามกฎหมายของคลินิกแห่งนี้ด้วย จนพบว่าคลินิกฉีเย่มีหุ้นส่วน2คน หมิงหมิงกับนางสาวฉุยถือหุ้นคนละ 50% นางสาวฉุยก็คือหนึ่งในพนักงานคลินิกที่ปรากฏอยู่ในคลิปด้วย แต่หมิงหมิงคือเจ้าของและเป็นคนควบคุมคลินิกตัวจริง มีข้อมูลระบุว่ากิจการของคลินิกฉีเย่ครอบคลุมเรื่องการให้บริการด้านความงาม การเสริมความงาม การวิจัยและพัฒนา รวมทั้งจำหน่ายเครื่องมือแพทย์เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม ในแพลตฟอร์มที่ใช้ค้นหาสถาบันการแพทย์ของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติของจีน กลับไม่พบข้อมูลการจดทะเบียนของคลินิกเสริมความงามฉีเย่แล้วขอบเขตกิจการของคลินิกฉีเย่ก็ไม่ได้ครอบคลุมเรื่องการทำศัลยกรรม หมายความว่านี่อาจจะเป็นศูนย์ศัลยกรรมตกแต่งที่ไม่ได้ผ่านการรับรองตามกฎหมาย มิน่าล่ะถึงได้มีลูกค้าหลายคนที่ไม่พอใจกับผลการผ่าตัด นอกจากนี้ในรายงานประจำปี 2020 ระบุว่า คลินิกฉีเย่มีพนักงานเพียง 4 คน ที่เห็นในคลิปก็ 3 คนแล้ว อีก 1 คนน่าจะเป็นพนักงานต้อนรับ ธุรกิจแบบนี้ชวนให้หมดคำพูดจริงๆค่ะ แล้วผลประกอบการของคลินิกฉีเย่เป็นยังไงบ้าง เรามาดูเพจโซเชียลของมิงมิงกันก่อน ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 มิงมิงโพสต์รูปในโซเชียลเป็นภาพรถหรู Mercedes-Benz S-Class Maybach พร้อมข้อความประกอบว่า อายุ 28 ของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุดจากธุรกิจ ถึงลูกรัก ใจเต้นแรงมาก ปฏิบัติกับทุกคนอย่างสุภาพ จากนี้ไปเราจะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน เพื่อขยายกิจการให้เติบโต เรามาดูรถหรูคันนี้กันดีกว่า รถ Benz Maybach แค่ราคา Mark Up บวกภาษีก็เกือบ 1 ล้านหยวน หรือประมาณ 5.25 ล้านบาทแล้ว รถทั้งคันมีราคาเกิน 3 ล้านหยวน หรือประมาณ 15.8 ล้านบาท แต่คนที่รู้เรื่องรถชี้ให้เห็นว่า รถของหมิงหมิงคันนี้น่าจะเป็น Maybach มือสอง แต่ราคาของรถมือสองก็ยังมากกว่า 1 ล้านหยวน แล้วที่ตั้งของคลินิกฉีเย่ก็มีค่าใช้จ่ายต่อเดือนอย่างต่ำอยู่ที่ 30,000 ถึง 40,000 หยวน หรือประมาณ 158,000 บาท ถึง 210,000 บาท เปิดกิจการได้ปีกว่าก็ออกรถหรูแล้ว จะเห็นได้ว่ารายได้ของคลินิกฉีเย่ไม่ธรรมดาเลย แล้วในที่สุด นางสาวฉีหุ้นส่วนอีกคนของคลินิกฉีเย่ก็ออกมาโต้ตอบ เธอบอกว่ารายได้ต่อปีของคลินิกฉีเย่มากกว่า 40 ล้านหยวน หรือประมาณ 210 ล้านบาท ได้กำไรมากกว่า 8 ล้านหยวน หรือประมาณ 42 ล้านบาท และที่น่าตกตะลึงไปกว่านั้นก็คือ นางสาวฉีบอกว่า เธอเคยทะเลาะกับหมิงหมิงเรื่องการแบ่งผลกำไร แล้วเธอก็เคยถูกหมิงหมิงข่มขู่ด้วย ตอนนี้กระแสของเรื่องนี้ผ่านไปแล้ว บทลงโทษของหมิงหมิงก็หยุดอยู่ที่ประกาศที่บอกว่าถูกคุมขัง เมื่อวันที่ 9 กันยายนเฉาซุนเคยเปิดเผยคลิปเสียง ที่เธอคุยโทรศัพท์กับตำรวจจีหนาน ตอนนั้นตำรวจเรียกเธอไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจ ในสายโทรศัพท์เฉาซุนบอกอย่างชัดเจนว่า เธอไม่เชื่อตำรวจแล้ว เพราะตำรวจจีหนานสนิทกับหมิงหมิงมาก แล้วเธอก็รู้สึกกลัวมาก ไม่อยากไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจตอนกลางคืน
跟你说啊，叫你过来主要是核实一下情况，了解了解情况。
我不相信你们，因为你们已经和刘明都关系那么好了。
谁关系好啊？关系好不好是另外一回事。全市华路派出所，我们民警多了。你有不满意的地方，你可以说，知道吧？ <clears throat> 我们凭什么和他好啊？我和他不认识，我和他没关系。
那您这样吧，就是如果说需要我配合呢，我可以配合，但是我要求明天白天，因为晚上我不方便，我要找一个我的家人陪着我。
是这样，你放心，我们这边是时间比较急，等不到你明天，好吧？
ตามมาตรา 238 ของกฎหมายอาญาจีน การกักขังหรือลิดรอนเสรีภาพของผู้อื่นโดยผิดกฎหมาย มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี การกักขังหน่วงเหนี่ยว หรือริดรอนสิทธิทางการเมือง มีบทลงโทษที่รุนแรงเพื่อให้อับอาย แต่ตอนนี้โพสต์ในเวยปัวของเฉาซุน ถูกจัดการจนว่างเปล่าแล้ว เรื่องที่เคยเป็นกระแสร้อนแรง ก็ไม่มีความคืบหน้ามานานแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะอดีตพนักงานอย่างเฉาซุน ทะเลาะกับหมิงหมิง ด้วยเรื่องค้างเงินเดือน ก็ไม่รู้ว่า พฤติกรรมร้ายกาจของหมิงหมิง จะถูกปกปิดไปอีกนานแค่ไหน ทุกวันนี้ในยุคสมัยที่แต่ละคนสามารถชี้แจงด้วยตัวเองได้ หมิงหมิงที่หยิ่งผยองคงนึกไม่ถึงว่า จะมีวันที่ตัวเองถูกกรรมตามสนองจากคลิปที่เธอสั่งให้ถ่ายไว้เอง เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว สุดท้ายนี้คงต้องบอกว่า อวดตัวมากไปก็ไร้ประโยชน์ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ